สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ ที่สวนบ้านผมกาฬสินธุ์เราจะพามาชม กิ่งทาบนะครับ กิ่งทาบหงจ้วนสือนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับที่รอส่งลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็จะส่งประมาณวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ส่งให้ลูกค้าที่มัดจำเข้ามานะครับ กิ่งทุกกิ่งทุกต้นก็จะ แช่น้ำยาฆ่าไส้เดือนฝอยให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งทาบหรือว่ากิ่งเสียบยอดนะครับ ที่จะออกจากสวนเราก็จะแช่ให้หมดนะครับ เพื่อความสบายใจของ ผู้ซื้อและก็ผู้ขายเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ของผมจะเป็นผลทรงกลมทั้งหมดนะครับ ที่สวนจะเป็นของผลทรงกลมของจ้วนสือ นะครับ ก็กิ่งก็ประมาณนี้ เนี่ยก็ ดูจากไม้นะครับ ไม้ก็จะแปดสิบเซนนะครับ กล่องก็จะแค่เมตรเดียว ผมส่งลงกล่องนะครับ ยอดหักก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะ มันก็จะมียาวเกินกล่อง บางท่านชุดที่แล้วส่งไปอาจจะมียอดหักบ้าง ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่ามันมันยาว เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เราจะพามาดู เสียบยอดครับ เสียบยอด เสียบยอดก็จะประมาณนี้ครับ เสียบยอดชุดนี้ก็จะเริ่มส่ง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเลยครับสำหรับลูกค้าที่จองไว้ จองมัดจำมาเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ไม้เพิ่งได้แยก แยกออกจากกอง แยกออกจากกองแล้วมาปักไม้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็จะเป็นหงจ้วนทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นเสียบยอด นะครับ สำหรับลูกค้าที่ ที่จองกันเข้ามานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม้เสียบยอด ไม้เสียบยอดของที่สวนก็จะ ส่งให้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนนะครับ อืมก็จะคัดส่งให้ก็ดูจากไม้ปักครับ ไม้ปัก หกสิบ เซน ไม้หลักที่ปักนี่ครับ ที่มัดไม้ไว้เนี่ย ก็หกสิบเซน นะครับ นี่ครับ ต้นแม่ ต้นแม่ก็ประมาณนี้นะครับโกนหมดแล้ว กำลังแตก นะครับหงจ้วน นี่เป็นแดงอโยธยารอปลูกเองครับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ ทำตามออเดอร์แต่ตอนนี้ รู้สึกว่ายอดจะเริ่มขาดแล้วเหมือนกันที่สวน นะครับก็จะประมาณนี้ไม้เสียบ นะครับ สิบเซน อันนี้ก็จะเกินนะครับเนี่ย เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้เสียบยอดของ ของที่สวนแล้วก็จะพับเนี่ย ก็จะเป็นหงหงปอซื้อ หงปอซื้อก็จะมีนิดหน่อยนะครับ อันนี้แช่น้ำยาฆ่าไส้เดือนปล่อยไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับตัดลงมายังไม่มัดไม้เลย นะครับเราก็แช่ให้อย่างนี้ อันนี้แช่แช่แช่เป็นคืนนะครับเนี่ย แช่ไว้ทั้งคืน ปลอดภัยสบายใจ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแดงอโยธยา ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับผม